สวัสดีค่ะ วันนี้บีบีก็จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆวง INTO one เหมือนเช่นเดิม และในวันนี้เราจะมาพูดถึง สาม เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกน้องเคอหยี่ได้ลอง cover เพลง 再一起 โดยน้องนะคะก็มาอัพคลิปพร้อมแคปชั่น วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ ผมไม่รู้สึกว่ามันโรแมนติกมาก แต่ผมขอให้คู่รักทุกคนในโลกนี้แต่งงานกันในที่สุด ผมชอบเพลงของเลโอเหล่าซือที่สุด น้องเคอหยี่นะคะก็มาในลุคผู้ชายหล่อละมุนค่ะทุกคน เสียงน้องก็ดีมาก ใครที่ยังไม่ได้ฟังนะคะ รีบเลยค่ะ ต่อไปเรื่องที่สองที่จะอัปเดตก็คือ น้อง AK ได้ปล่อยเพลง Feng Ting อย่างเป็นทางการแล้วค่ะ โดยทางค่ายนะคะก็มาอัพรูปน้องพร้อมแคปชั่น Feng Ting เวอร์ชันออนไลน์บนแพลตฟอร์มของออนไลน์มาแล้ว สีขาวที่ไม่อาจย้อมได้ด้วยหมึกดำ ก้าวขึ้นไปสู่เวทีที่พวกคุณไม่สามารถขึ้นมาได้ ซิงเกิลใหม่ของ INTO one Liuzhang เปิดตัว Feng Ting อย่างเป็นทางการ เพลงนี้ได้รับความสนใจอย่างมากในระหว่างการแสดงในรายการ Chuang สองพันยี่สิบเอ็ด ในครั้งนี้เขาก็ได้มีส่วนร่วมในการแต่งเนื้อเพลงอีกครั้ง และด้วยแรงผลักดันที่ไม่ธรรมดา เขาได้นำซิงเกิลและแรปที่พร้อมระเบิดออกมา แสดงให้เห็นถึงทัศนคติทางดนตรีที่ไม่เหมือนใครของเขา ทุกคนในเมื่อน้องปล่อยเพลง Feng Ting อย่างเป็นทางการลงช่องทางต่างๆแล้วนะคะ แฟนๆก็ตามไปฟังกันเยอะๆนะคะ ไปปั่นวิวให้ขึ้นชาร์ตติดชาร์ตรัวๆเลยค่ะ ต่อไปเรื่องที่สามที่จะอัปเดตก็คือ น้อง Mika ได้ร้อง cover เพลง 约定 โดยน้องก็มาอัพคลิปพร้อมแคปชั่น ครั้งแรกที่ได้ยินเพลง 约定 ผมรู้สึกประทับใจกับเนื้อเพลงที่เต็มไปด้วยความรัก ผมหวังว่าการร้องเพลงของผมในครั้งนี้ จะสามารถทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความรักและความสวยงาม 约定 ของ Mika มาแล้ว การดัดแปลงเพลงนี้ผสมผสานระหว่าง อาร์ แอนด์ บี และสไตล์ดนตรีอื่นๆ เข้าไว้ด้วยกัน เพิ่มจังหวะให้ความรู้สึกอบอุ่น ทุกคนเสียงของน้องเพราะเหมือนเช่นเคยค่ะทุกคน เพลินหูมาก ใครที่พลาดไปนะคะ ตามไปฟังกันรัวๆเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งสามเรื่องที่บีบีมาอัปเดตในวันนี้นะคะ และถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีก บีบีจะมาอัปเดตอีกครั้งนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับ บีบี ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe ให้กับ บีบี ด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย